ส่วนตัวนี้นะคะเดโซเจสเทลนั่นก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้หญิงนะคะมีเนื้องอกในมดลูกก็สามารถรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดได้ แต่ให้เลือกเป็นชนิดที่มีฮอร์โมนเฉพาะฮอร์โมนเดโซเจสเทลหรือฮอร์โมนเดี่ยวค่ะ
One, two, three, come on!
เป็นเนื้องอกมดลูกกินยาคุมได้ไหม แล้วควรจะกินยี่ห้อไหนดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ มีคำถามจากคุณผู้หญิงส่งมานะคะ ดิฉันเป็นเนื้องอกมดลูกค่ะ แต่ยังมีเพศสัมพันธ์อยู่นะคะ แล้วก็ต้องการคุมกำเนิด สามารถกินยาคุมได้ไหมคะคุมกำเนิดนะคะ
ว่ายาเม็ดป่วยเป็นเนื้องอก
ถ้าแบ่งตามชนิดของฮอร์โมนในยาคุมก็จะแบ่งเป็นสองประเภท นั่นก็คือยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยว กับยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมค่ะ ยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอย่างเดียว ส่วนยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนค่ะ และหลายๆคนก็คงจะทราบข้อมูลนะคะว่าการกินยาเม็ดคุมกำเนิดอาจมีส่วนกระตุ้นให้เนื้องอกเนี่ยเจริญเติบโตมากขึ้น ฮอร์โมนในยาคุมที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เนื้องอกเจริญเติบโตขึ้นนะคะ นั่นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ก็คือจะมีอยู่ในยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมค่ะ จากคำถามนะคะที่ถามว่าเป็นเนื้องอกมดลูก หากต้องการคุมกำเนิดกินยาคุมได้ไหม สามารถรับประทานได้ แต่ควรจะเลือกเป็นยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยว ที่ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ มีเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอย่างเดียว และถ้าหากจะถามว่ารับประทานยี่ห้อไหน ก็ต้องดูที่ข้างกล่องบรรจุภัณฑ์ของยาคุมนะคะ ให้เลือกเป็นยาคุมชนิดที่มีเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน เวลาเราอ่านข้อมูลบรรจุภัณฑ์นะคะ ข้างกล่องยาคุมนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ก็คือเอสทินิลเอสตาไดออลนะคะ ก็คือตัวนี้ หรือบางยี่ห้อเขาจะเขียน อี อี นะคะ อันนี้จะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน ส่วนตัวนี้นะคะเดโซเจสเทลนั่นก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้หญิงนะคะ มีเนื้องอกในมดลูกก็สามารถรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดได้ แต่ให้เลือกเป็นชนิดที่มีฮอร์โมนเฉพาะฮอร์โมนเดโซเจสเทลหรือฮอร์โมนเดี่ยวค่ะ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจนะคะ เวลาไปซื้อก็ปรึกษาคุณเภสัชกรที่ร้านยาได้นะคะ ซึ่งยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ จะเหมาะสำหรับผู้ที่แพ้ฮอร์โมนเอสโตรเจน ไม่สามารถใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ และใช้ในคุณแม่ให้นมบุตรค่ะ เพราะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ จะไม่มีผลต่อคุณภาพและปริมาณของน้ำนมค่ะ วิธีการรักษานะคะของเนื้องอกมดลูก อาการของเนื้องอกมดลูกนะคะ ก็เช่น มีอาการปวดท้องประจำเดือนมากค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ก็คือ ทำให้ไม่มีประจำเดือนเพื่อช่วยลดอาการปวดประจำเดือน คือการฉีดยาคุมค่ะ เพราะในยาคุมชนิดฉีดนะคะ จะมีเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอย่างเดียวค่ะ ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน เพราะฉะนั้นจะไม่ไปกระตุ้นให้เนื้องอกนั้นเจริญเติบโตขึ้นนะคะ แต่จะช่วยยับยั้งการตกไข่ แล้วก็จะช่วยให้ปริมาณประจำเดือนนั้นน้อยลง หรือบางคนเนี่ยไม่มีประจำเดือนเลย ตลอดระยะเวลาของการฉีดยาคุมค่ะ สองนะคะ ก็คือการรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะการผ่าตัดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอาการของโรค ถ้าหากว่าก้อนเนื้อนั้นไม่ได้เจริญเติบโตมาก จำนวนก้อนไม่ได้มีเยอะ ก็อาจจะผ่าตัดเอาเฉพาะก้อนเนื้องอกนั้นออกไป แต่ถ้าหากว่าจำนวนก้อนนั้นมีมาก เจริญเติบโตมาก ก้อนนั้นใหญ่มาก ก็อาจจะต้องตัดทั้งมดลูกนั้นออกไปค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ก้อนเนื้องอกนั้นไม่ได้เจริญเติบโตมากแล้วก็ไม่ได้ต้องการมีบุตรนะคะ วิธีการรักษาที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมก็คือการฉีดยาคุมค่ะ จะไม่ไปกระตุ้นให้เนื้องอกนั้นเจริญเติบโต และผลที่ได้จากการฉีดยาคุมก็คือ จะเข้าไปยับยั้งการตกไข่ ก็จะช่วยลดอาการปวดท้องนะคะ ในช่วงที่มีประจำเดือน และอีกอาการหนึ่งนะคะของเนื้องอกมดลูกก็คือ บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด วิธีการแก้ไขปัญหานี้นะคะ ก็คือการรับประทานยาคุมหรือการฉีดยาคุมเพื่อช่วยลดปริมาณเลือดที่ออกจากช่องคลอด และในช่วงที่ฉีดยาคุมนะคะ เมื่อไม่มีประจำเดือน ร่างกายของคุณผู้หญิงก็จะคล้ายๆกับผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน และก้อนเนื้องอกนะคะ เมื่อไม่ได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิงนะคะ ก็จะทำให้ก้อนนั้นนะคะ ค่อยๆฝ่อไปเองค่ะ และสำหรับคุณผู้หญิงบางคนที่ก้อนไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ต้องการตัดมดลูกออกนะคะ ก็รักษาด้วยวิธีกินยาคุมหรือฉีดยาคุมไปเรื่อยๆจนเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนจริงๆ เป็นวัยทองจริงๆนะคะ ฮอร์โมนในร่างกายต่างๆลดลงนะคะ ก้อนเนื้องอกนั้นก็จะค่อยๆฝ่อไปเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจากคำถามนะคะที่ถามว่าเป็นเนื้องอกมดลูกสามารถรับประทานยาคุมได้ไหม และควรรับประทานยาคุมยี่ห้อไหนนะคะ คำตอบก็คือสามารถรับประทานได้ แต่แนะนำว่าควรจะเลือกเป็นยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยว ที่มีเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอย่างเดียว ถ้าถามว่ายี่ห้อไหน อันนี้นะคะก็เลือกยี่ห้อที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยว หากไม่ทราบนะคะ ก็ปรึกษาเภสัชกรที่ร้านขายยาได้เลยค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาว ประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ